กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนลอตเตอรี่ปลอมเป็นเหตุ พี่ผมขอขึ้นเงินรางวัลที่5สักใบสิ
ได้สิมาเลยแหมดวงดีจังรางวัลที่5เนี่ยไม่ได้ถูกกันง่ายๆนะ
ครับผม ใช่ โอ้ผมไม่ได้ซื้อเองหรอกครับเพื่อนผมมันซื้อมันบอกว่ามันถูกรางวัลแต่มันรีบเดินทางไปต่างจังหวัดให้ผมเอาเงินให้มันไปก่อนแล้วให้ลอตเตอรี่ผมมาขึ้นเงินเองอะครับ
เอ้ยนี่มันลอตเตอรี่ปลอมนะ
เฮ้ย
มีการแก้ไขเลขตัวท้ายอะทำได้เนียนมากพี่คงให้เงินเองไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ เฮ้ย
เองรู้ไหมเนี่ยว่าเอาลอตเตอรี่ปลอมมาขึ้นเงินเนี่ยมันผิดฐานปลอมเอกสารเลยนะ
โอ้ยสวยแล้วผมไม่รู้เลยนะครับว่านี่มันของปลอมอ่ะโอ้ผมขอโทษครับพี่ผมก็ถูกเพื่อนหลอกมาอีกเหมือนกันน่ะเอ้ยจะทำยังไงดีอะเนี่ยเอ้ย
อย่ากังวลไปเลยค่ะ เมื่อนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลโดยไม่รู้ว่าเป็นลอตเตอรี่ปลอมนั้น เป็นการขาดเจตนากระทำผิดค่ะ จึงไม่มีความผิดฐานใช้เอกสารปลอม ส่วนเพื่อนคุณเหลิม หากเขาเป็นผู้ปลอมลอตเตอรี่ใบดังกล่าวขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน เพื่อให้ผู้อื่นเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง โดยอาจเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ก็ถือว่ามีความผิดฐานปลอมเอกสารค่ะ และเมื่อนำมาใช้แสดงกับคุณเหลิม ก็เป็นความผิดฐานใช้เอกสารปลอมอีกฐานหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้ยโล่งอกไปทีคิดว่าจะต้องมีความผิดตามไปด้วยเพื่อนนะเพื่อนไม่น่าทำกันได้ลงคอเลย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้